การผจญภัยในระบบสุริยะของดาวน้อย ดาวน้อยชอบมองดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เธอฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้เดินทางไปสำรวจอวกาศและเยี่ยมชมดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะของเรา คืนหนึ่งขณะที่ดาวกำลังหลับฝัน เธอก็พบว่าตัวเองลอยอยู่ในอวกาศอันกว้างใหญ่ ทันใดนั้น ยานอวกาศลำเล็กๆก็ลอยเข้ามาใกล้แล้ว ประตูยานก็เปิดออกเผยให้เห็นเพื่อนใหม่ที่ยิ้มแย้ม สวัสดีดาวน้อย ฉันชื่อสอบยินดีต้อนรับสู่การผจญภัยในระบบสุริยะของเรา สอบพูดด้วยเสียงที่ร่าเริง เธอพร้อมจะไปสำรวจดวงดาวกับฉันหรือยัง ดาวน้อยพยักหน้าอย่างตื่นเต้น การเดินทางเริ่มต้นขึ้นที่ดวงอาทิตย์ นี่คือดวงอาทิตย์ดาวฤกษ์ของเรา มันเป็นก้อนแก๊สร้อนขนาดใหญ่ที่ให้แสงสว่างและความอบอุ่นแก่ทุกสิ่งในระบบสุริยะ สปอธิบาย ถัดไปคือ ดาวพุธ ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด กลางวันร้อนจัดเหมือนเตาไฟ แต่กลางคืนก็เย็นเยือก ซอฟบอก และมันไม่มีดวงจันทร์บริวารด้วยนะ จากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปยัง ดาวศุกร์ นี่คือดาวฝาแฝดของโลก ซอฟพูด มันสว่างที่สุดบนท้องฟ้าของเรา และร้อนมากๆเลยล่ะ แล้วก็ถึงคิวของโลก ดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่สวยงาม นี่คือบ้านของเรา ดาวน้อยอุทานด้วยความสุข มีดวงจันทร์บริวารหนึ่งดวงที่คอยโคจรรอบเราอยู่เสมอ พวกเขาเดินทางต่อไปยัง ดาวอังคาร ดาวเคราะห์สีแดง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นี่ เพราะมีน้ำแข็งที่ขั้วทั้งสองของดาว สอบเล่า สอบเล่า ต่อไปคือ ดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา สอบประกาศมันใหญ่กว่าโลกถึง สิบเอ็ด เท่าเลยนะ และมีจุดแดงใหญ่ที่เป็นพายุหมุนขนาดยักษ์ การเดินทางใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว ดาวน้อยได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับดวงดาวและดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะ เธอขอบคุณสอบสำหรับประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์นี้ เมื่อตื่นมา ดาวน้อยยังคงรู้สึกถึงความตื่นเต้นของการผจญภัยในอวกาศ เธอรู้ว่าความฝันของเธอได้พาเธอไปไกลแสนไกล และเธอจะไม่มีวันลืมการเดินทางอันแสนวิเศษนี้เลย